อ่า
จะส่ง เอส เอ็ม เอส ที่เบอร์ไหนครับผมจะแจ้งคนหายครับผม
นะครับ นะครับ
ไบรท์ เอฟ เก้า หายไปไหนครับตอนนี้
นี่ครับมาแล้วครับ
ยังอยู่ป่ะครับไบรท์เอฟเก้าฮะ
ยังอยู่ครับนี่ครับเข้ามาในจอแล้วครับจอภาพเรา
อ๋อครับผม วันนี้เราถ่ายทอดสดที่ไหนครับ
ถ่ายทอดสดนะครับผ่านไปสองร้อยเก้าประเทศนะครับเพื่อให้
สองร้อยเก้าประเทศเลยครับผม
สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติได้ชมด้วยครับเกมนี้ครับผม
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ ไม่มีการแบนนะฮะฟีฟ่า
ไม่มีครับฟีฟ่ารับรองครับเกมนี้มาอยู่บนอัฒจันทร์เรานะครับอยู่บนห้องกระจกเรานะครับ
โอ้ครับผม โอ้นี้ตัวแทนจากฟีฟ่ามาเองเลยนะโอ้ครับผม
มาเองนะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับลีลา นะครับ ก็ถือว่าเกมยังสูสีครับโอ้โหนี่ครับเบอร์เจ็ดนี่ใครครับ
โอ้โหเบอร์เจ็ดนะฮะ ไหนแล้วครับเบอร์เจ็ด
ครับผมก็ตอนนี้เกมผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ
โอ้ยเร็วจัง
มันสนุกไงเกมสนุก
บ้า โอ้เกมสนุกจนลืมเวลา
ใช่นะครับ
นะฮะไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปกี่นาทีแล้ว
นะครับตอนนี้ครับจะเตะขึ้นมาโดย มีไหมเกี่ยวไหม
อืม ไม่เกี่ยวมั้ง
ไม่เกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยวนะ
เอาโจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์ส่งให้มาติดนะครับอ่านี่ครับต้นครับต้นต้น เอฟ เจ็ด ครับแม่มือมืออย่าออกสิมืออย่าออก
เฮ้ย นี่ก็สังเกตจริงเลย
เอาครับไปได้นะไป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 
ไป
ไป
ไป ไปไปไป ข้ามคานไปหวุดหวิดครับเมื่อสักครู่นี้ assist โดย Bright เอฟ เก้า ครับผม โอ้ เป็นไงครับ Bright ได้บอลเมื่อไหร่แล้วก็
มาแล้วก็ทางด้านของเบนนี่ก็วิ่งประคองครับได้อย่าง
ครับประคอง
ท่าทางนี่สง่างามมากดูเลียวขาเขานะครับ
อะไรครับเลี้ยวขาเป็นไงครับ
ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ
โอ้
นี่ครับต้นครับต้นโอ้โหแหมทำบอลลั่นครับ ยังได้อยู่นี่ครับเบนครับเบนเบนจะช่างไปเบนเบนไปไหนไปไหน
โอ้โหเป็นว่าไง แบงค์แบงค์เป็นแบงค์แบงค์แบงค์
แบน โอ้โหนะครับมา
โอครับโอ
ต้นต้น
ต้นครับต้น
แม่
ต้นหลบพี่แท่งไปได้แต่พี่แท่งก็ยังสกัดจิ้มมา เอาครับได้บอลออกมาทางสิบสามครับโจ๊กเกอร์ จะกลับมาที่พี่แท่งครับพี่แท่งแท่งเปิดลูกนี้ จะหลุดทะลุหรือเปล่าครับ
โอ้โหสกัดไปได้นะครับ
โอ้สกัดอยู่ไม่ได้ครับพี่แท่งได้บอลทีหนึ่ง ออกมาครับหมายเลขเจ็ดครับ มาตูมอภินันท์ครับอืม
แต่บรรยากาศก็ต้องบอกว่าสดชื่นนะครับสดชื่นอยู่ท่ามกลางสายฝนนะครับ
ก็สายฝนตกขนาดนี้ครับ